สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมาเชเต้ตำนานนานนะครับสำหรับคลิปนี้อ่า มีผู้ติดตามของผม หรือว่าคุณผู้ชม คอมเมนต์มาว่า ให้ทำคลิปอ่า เรียงแหวนลูกสูบหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัดให้ตามคำขอนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับอ่าลูกสูบกันครับ ลูกสูบรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็คือมันจะมี เนี่ยครับอันนี้ที่มันเว้าๆเงี้ยคือ มันหลบวาล์วนะครับ ทำหลบวาล์วกันชนกับ วาล์วนะครับ เราจะรู้ได้ไงครับว่า อ่า อันไหนคือ วาล์วไอดีไอเสียนะครับ ฝั่งไหนคืออันบนอันล่างนะครับ ก็คือว่า ไอ มันจะมีเนี่ยครับหลบวาล์วเนี่ย ไอไอที่ใหญ่นี่คือ ไอดีนะครับ ก็คือ ให้ไอฝั่งเนี่ยตั้งขึ้นครับ ของเครื่องยนต์ ไอเล็กๆเนี่ยคือไอเสียนะครับ ให้เรา ตั้งไว้ข้างล่างครับ เนี่ยครับ เรามารู้ วิธี การดูลูกสูบก่อนครับ อันนี้คืออันดับแรกนะครับ ก็ไอไอเจ้าตัวนี้ก็คือที่มันหลบไปเยอะก็คือ สี่วาล์วนะครับ ก็เป็นตัวนี้เป็นของ ซี บี อาร์ นะครับ วาล์วบนนี่ก็ ไอ ดี ล่าง ไอเสียครับ อย่างละสองวาล์วเป็นสี่วาล์วครับ ไอตัวนี้จะบอกเลยครับ in in ก็คือ ไอ ดี เข้าครับ อันนี้ ดูง่ายๆครับ หรือว่าเราก็สังเกต หลบวาล์วใหญ่ๆนี่ก็คือ ตั้งขึ้นบน ไอ ดี ครับ ไอข้างล่างนี้เป็น ไอ เสียนะครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องเลยครับ วิธีการอ่าเรียงแหวนนะครับก็คือ นี่ครับ มันจะมีแหวนอยู่ ห้าตัวครับ ก็คืออันนี้ แหวนเขาเรียก แหวนสูบตัวบนครับ แหวนจุดระเบิดอะไรเนี่ยครับ แล้วก็ไอ้สองตัวนี้เล็กๆ ก็คือแหวนกวาดน้ำมันนะครับ นี่ก็เป็น ตัวอ่าสปริงกวาดน้ำมันครับ ก็คือให้เรานี่ครับสังเกตจับตั้งขึ้นเลยนี่คือ ไอ ดี ครับ จับตั้งขึ้นอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ เอาไอ้ตัวแหวน สปริงเนี่ยครับ ใส่ ร่องล่างสุดนะครับ ใส่เข้าไปก่อนเลยครับ โดยให้ปากมันจะอยู่ ให้ปากแหวนจะอยู่ช่วงนี้นะครับ ก็คือว่า ให้เรานี่เลยครับ เหมือนกับบวกไปเลยครับบวก นี่ครับ ปากแหวนเราต้อง ไอเนี่ยมันคอนขึ้นคอนลงได้ก็คือ บนล่างนี่มันจะเคกได้ ซ้ายขวานี่ก็เคกซ้ายเคกขวาได้นะครับ คือให้เราเรียงปากแหวนก็คือว่า อย่าให้ตรงกับจุดนี้ จุดนี้ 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 อย่าให้ตรงกันครับ ก็คือว่า ถ้า ปากแหวนก็ต้องให้อยู่ จุดนี้ครับ นี่ ก็คืออยู่นี่ครับ นี่ครับ คือไม่ให้ ไม่ให้มันตรงกับข้างบน นี่ครับ โอเคนะครับ ก็คือ นี่อีกแหวนนึงก็ใส่อย่างนี้ครับ ก็คือมาครับเข้าเรื่องกันเลย ต่อต่อครับ เสร็จแล้วพอใส่ไอ้สปริงเข้าไปเสร็จ ไอ้เราก็มาใส่แหวนกวาดน้ำมันก่อนนะครับ ก็คือว่า มันจะอยู่ ข้างล่างใช่ไหมครับ ผมจะใช้อ่าแหวนกวาดน้ำมันนี่ให้ปากมันอยู่ฝั่ง ไอเสียนะครับ ข้างล่างก็คือ ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปโดยให้มันอยู่ มันจะฝังเข้าไปกับสปริงครับ มันจะมี อยู่ซ้ายขวานะครับ คือใส่เข้าไป เนี่ยครับ มันจะอยู่นี่ครับ อยู่ระหว่างร่องสปริงเลยครับ อันนี้ตัวแรกครับ แล้วก็เรียงปากไว้ ปากก็จะอยู่ จุดนี้ครับ จุดนี้ เราไม่ให้อยู่ตรงกลางครับ ปากมันปากแหวนก็คือว่า เราอยากให้ปากแหวน สมมุติเราใส่ตัวที่สองไป อันนี้ อันนี้ปากแหวนนะครับ อันนี้ปากแหวน เราอยากให้ปากแหวนมันตรงกันครับ เราก็ถัดปากแหวนมาอยู่ฝั่งนี้ตัวหนึ่ง นี่ครับ จะอยู่สลับกัน ตัวนี้อยู่ฝั่งนี้ อีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ครับ เพื่ออะไรครับ ไม่ให้มันตรงกันเพื่อ ที่ว่าน้ำมันเครื่องมันจะได้ ขึ้นมาไม่ได้นะครับ ขึ้นมาสู่หัวลูกสูบไม่ได้ มันเป็นการป้องกันน้ำมันไม่ให้มันไหลออกมาได้ครับ ไม่ให้มันเล็ดลอดออกมา พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้แหวนกวาดน้ำมันเรียบร้อยมันจะใส่ทะแยง เรียบร้อยครับ คราวนี้มาเป็น แหวนจุดระเบิดนะครับ แหวนจุดระเบิดนี่จะมีสองตัวครับ ให้เราสังเกต ตัว มันจะมีสีดำกับ สีขาวดูได้ชัดนะครับ ให้เราตัวสีดำใส่ไปก่อนครับ โดยที่มันจะมีตัวหนังสือเนี่ย อาร์ เอ็น เนี่ยใส่เข้าไปเลย เราคือเราใส่ตัวนี้นะครับ ใส่เป็นตัว รองจากแหวนกวาดน้ำมันครับ เป็นตัวกลางครับ ที่การใส่ก็จับใส่เรื่อยๆครับ ไม่ต้องไปบังคับมันมากครับ ค่อยๆทำครับ เดี๋ยวมันจะหักนะครับ เคย ผมเคยดึงแรงจนมันหักก็มีนะครับ นี่ครับ ปากแหวนผมก็จะไม่ให้อยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะให้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็จะไม่ให้มันอยู่จุดนี้ครับ ปากแหวน คือกากบาทเนี่ยครับ สี่ สี่มุมเนี่ย ไม่อยู่ครับ แล้วก็ ตัวบนนี่ครับ ให้เราเอาใส่ นี่ครับ ปากแหวนมันก็จะ อยู่ฝั่งนี้ครับนี่ปากแหวนสองข้าง นี่ครับ วิธีการเรียงปากแหวนของผมนะครับ แต่บางเจ้าบางสำนักอาจจะมีเรียงไม่เหมือนผมนะครับ บางบางเจ้าเขาอาจจะเอาปากแหวนลงล่างก็มีนะครับ ไออีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ข้างบนอีกฝั่งหนึ่งล่างแต่สำหรับผม ผมมองว่ามันไม่ ไม่ค่อยถูกหลักนะครับไออย่างเงี้ยผมว่ามาตรฐานกว่านะครับ คือปากแหวนทะแยง ปากแหวนจุลระเบิดตัวบนสองอันนี้ทะแยงกันแล้วก็ตัวล่างนี้ก็เป็นแหวนกวาดน้ำมันปากแหวนก็อยู่ สองข้างครับ ก็จบครับพอเราเรียงเสร็จเลยแล้วก็ ประกอบได้เลยครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปวิธีการเรียงปากแหวน ของลูกสูบรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ ดูแล้วก็ไปทำตามได้ครับเป็นทริคดีๆครับ โอเคครับผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ ผู้ติดตามของผมขอมาครับคุณผู้ชมของผมขอมาผมก็ทำคลิปจัดให้ครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ